ได้หน่อไม้ <laughs> มาสองหน่อ มาแต่ ในสวนพี่น้อง สิมาแกงมัน คือจากแต่ดนนะหน่อไม้มันบ่ออกช่วงนี้ เพราะว่าก็หน่อไม้มันใหญ่ว่ะก็หน่อไม้มัน แก่เนาะจนเป็นโคนเนาะ หน่อพระท่านออกปีนี้ปีนี้ว่าเขาออก เขาไปเห็นสองหน่อเลย ตัดสิมา เตรียม แกงทุกคนเลย จากปอกแล้วจังสิเอา ไปจักพี่น้องเลย จักแกง จังหา สียะนะสียังมา แกงใส่พี่น้องแล้วก็แยงเนาะ แกงใส่แล้วก็แยงนะ โอเคทุกคนปอกแล้วตอนนี้ก็สิเอาไป จักก่อนทุกคน โอเคทุกคน พอดีจบสิ้นนะจักหน่อไม้เอา อันสุดท้าย นี่เอาไป โอเคเป็นการจบสิ้นแล้วพี่น้อง เต็ม เต็มถ้วยไงแล้วเอาไปต้มก่อนพี่น้องมา ระวางเนาะหน่อไม้ต้มให้มันสุกพี่น้องก็มาเอาใบ ยะนางเนาะ ใบยะนางคือสิซอยก่อนทุกคนเลย ซอยก่อนจากตำมันจังแหลกไว้ดิอันนี้สิใส่ผักกลางเลยนะ บางคนก็คั้นเอาน้ำมาเนาะอันนี้ มักแบบตำเอาพี่น้องเลย ยำๆมุนๆแล้วก็ตำ ใส่ครับ ข้าวเบื่อที่เอามาไว้พี่น้อง การที่เอาซอยเอายับนี่ ตำแต่มันแหลกไว้ดี โอเคทุกคน ตอนนี้เขาก็ไล่ ใบยะนาง ได้เดียว ต่อไปก็คือสิ ตำทุกคนเลย เขามา เขามาที่เอามาไว้เนี่ย ใส่เลย ตัวตัวเนี่ยทุกคนมันจังแสะ โอเค ตำข้าวเบื่อ แกงหน่อไม้กินตอนแรกมันนี่ ตำถาเมีย เมียบ่อยู่น้องเอ้ยเมียบ่อยู่เฮาต้องเข้าครัวแทนเด้ การทำ อาหารกินต้องช่วยกันเฮ็ดช่วยกันทำเนาะมันสิรอแต่ถ้าเมียมาแกงให้กินพี่น้องอันนี้เฮาก็ เฮ็ดถาเมียเอามื้อนี้ แกงหน่อไม้ ตำข้าวเบื่อก่อนพี่น้องเอ้ยคือเฮายังรอหน่อไม้ต้มอยู่เนาะหน่อไม้เฮาต้มพร้อมสุกทุกคนเลยเฮาก็ต้อง นี่แหละ ตำข้าวเบื่อไว้ได้ก็ โอเคทุกคน ตายให้ตำแหลกแล้วพี่น้อง โอเคทุกคนหลังจาก <laughs> ตำข้าวเบื่อเรียบร้อยเราก็มาเตรียมเห็ดเนาะเราจะแกงใส่เนาะนี่เป็น เห็ดหอมแหน่ เห็ดหูหนูแหน่พี่น้องเอ้ยมันดอกไงผ่าเครื่องเอา นี่เห็ดหูหนูใช่เนาะแล้วก็มีบวบพี่น้องเอ้ย มาผ่าเห็ดหอมก่อนเนาะ แกงใส่เห็ดน้ำจังแซ่บทุกคน เป็นพ่อครัวเองมาเนี่ย สดนอนตอนเย็นๆทุกคนเลย อากาศก็เป็นใจแนมนี่อากาศก็สิว่าสิ้นเย็นแน่น้อยหนึ่งมัน พาเห็ดหอมก่อนพี่น้องเอ้ย ดอกใหญ่เนาะ มันต้องพา แต่เห็ดหูหนูก็ตัดเลยพี่น้องเพื่อว่า เห็ดเท่าล้างมาเลยเนาะ เห็ดหูหนูเท่าล้างมาเรียบร้อย แกงบดหลอกมันจะกินยากที่มันใหญ่ทุกคน โอเค แกงบวบใส่บวบน้ำแน่ใส่เห็ดหูหนู ใส่เห็ดหอมน้ำพี่น้อง เป็นเครื่องปรุงมันจังแซ่บแกงแต่หน่อไม้หัวโหลนมันก็ บ่คักทุกคนนะ อาหารช่วงนี้มันหากินง่ายนะเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยหน้าฝนเนาะหน่อไม้กับบุตรเนี่ย ขยันหาก็พอได้กินอยู่ อันนี้บ่ได้ขยันหาดอกขยันแต่หาเงิน ได้ซื้อเอา <laughs> กินเห็ดปลูกบ่ได้กินแกงเห็ดเพาะเพิ่นสักปีนี้ทุกคนนะ กินแต่แนวซะแกงหน่อไม้ใส่เห็ดหอม ใส่เห็ดหูหนู โอเคทุกคนอันนั้นเห็ดเท่ากับได้อะไรเนาะ เอาบัวปลานี่ แกงใส่บัวน้ำพี่น้องเออซื้อบัวมอนมาสองหน่วยเนาะ มักแบบแกงใส่บัวพี่น้อง บัวมอนมาใส่ ถ้าเป็นตอนหน่อยๆหน่อยเนาะพี่น้องเอ้ย บางคนก็มักใส่บักอื้อเนาะแกงอันนี้มักใส่ หมูบวบเอาพี่น้องเอ้ย โอเคทุกคนเลยบวบมาเรียบร้อยตัดเห็ดต่ออีกพี่น้อง เห็ดหูหนูยังตัดบ่ทันแล้วอยู่ ยังดอกใหญ่อยู่ มาเฮาแกงเฮาก็จะแยกเห็ดใส่พี่น้องเอ้ยเห็ดของเฮาต้องใส่เห็ดหอมก่อนเนาะเห็ดหูหนูใส่น้ำหลังเห็ดหูหนูมันสุกไว้เนาะใส่ข้าวเดียวก็ได้กินแล้ว เห็ดหอมมันจะนานสุกแน่ เห็ดหูหนูก็มีแต่ดอกงามๆทุกคนเลย ใน เรียบร้อยแล้วทุกคน ขั้นตอนของเราตัดตีนเห็ดเนาะ โอเคทุกคน เรียบร้อย เครื่องปรุงแกงหน่อไม้ตอนเย็นๆ หน่อไม้เฮาต้มก็ สุกเรียบร้อยพี่น้องเลยคือสิแกงนี่คือน้ำข้าวเบื่อที่เฮาตำแล้วเนาะ พี่น้องเลย ตำน้ำข้าวเบื่อตำใส่กับยานางแล้ว ก็จะแกงพี่น้องเลยบ้าน โอเค เติมน้ำเข้าไปนะคนให้เข้ากันทุกคน อืม ก็มา พริกที่เราตำไว้นะ ใส่ไปเลย พริกโขกแหลกแน่บ่แหลกแน่สักหน่อยหน่อย แกง โอเค คนเข้ากัน เรียบร้อยทั้งเนาะ ข้างไฟไปเนาะทุกคน ข้างที่เตาไฟก่อน โอเครอวังพดแต่เราจังปรุงทุกคนเลย กับแกงหน่อไม้ข้าวคั่วเฮ็ดกินเองมื้อนี้ เมียบ่เมียว่าท่านอยู่เมียบ่อยู่เนาะ แกงแซ่บๆกินมื้อมื้อนี้ เป็นพ่อครัว แกงหน่อไม้นี่แหละพี่คนนี่เฮ็ดหนู เฮ็ดหอมบักพริกเฮาสิเอาใส่พี่น้องเลยตอนนี้เฮาก็ หม้อเฮาก็ฟดกระเลือดพี่น้องเลยปรุงด้วย น้ำปลาแดกนี่แหละ ที่ขายบ่ได้ คือน้ำปลาแดกพี่น้องเลย น้ำปลาแดกแล้วก็ตามด้วยแป้งนัวพี่น้อง แป้งนัวใส่ สองช้อนหน่อยๆพี่น้องเลย แซ่บ ตอนนี้ก็คือ หม้อฟดอกๆฟด คักแต่ทุกคนเลย แกงหน่อไม้ เครื่องปรุงก็เรียบร้อยต่อไปเฮาก็ สิเอาเห็ด สิเอาเห็ดหอมใส่เนี่ยพี่น้องเลย นี่แหละที่เซอร์ไพรส์คือผักกันเนี้ยพี่น้อง หม้อเฮาก็เดือดแต่เนาะ ต่อไปก็จะเอา เห็ดหอมกับบักบวบใส่ทุกคนเลย ที่เราเตรียมไว้เป็นเครื่องปรุงเนาะ หมูบวบพิจารณาซุปพอเห็ดหูหนูทุกคนเลย ต้องเอาใส่ก่อนเห็ดหูหนูเนาะเห็ดหูหนูกับผักกระแยงจัง ใส่พร้อมกันทุกคนเลย โอเค น่ากินนะทุกคนเลย รสชาติที่ออกมาจังได ยังว่ากันพี่น้อง กับการข้าวคั่วมันนี้ เต็มหม้อเลย ใส่เครื่องปรุงเบิดอะปลาแดกแป้งนัวใส่เรียบร้อยแล้ว เราตอนจบทุกคน โอเคเป็นการจบสิ้นเนี่ยแกงหน่อไม้เฮาใส่ผักกระแยงเรียบร้อยหอมๆทุกคน โอ้ แซ่บพี่น้องหอมผักกระแยงโอเคสุกแล้วทุกคนเลย ปิดไฟ ข้าวคั่ว แกงหน่อไม้พี่น้องมานี่ท่านเซอร์ไพรส์เมียเมียบ่ฮู้ว่ากินแกงหน่อไม้เพราะว่ามันเป็นอาหารโปรดของเพิ่นนะเอิ้น กินข้าวเพิ่นว่าบ่อยาก เซอร์ไพรส์เพิ่นมื้อนี้ แกงหน่อไม้เลยทุกคน แกงหน่อไม้เต็ม ผักกะ ผักกับกะ ผักบง เห็นเพิ่นจมอยากแกงหน่อไม้แต่โดนนะ แต่เพิ่นบ่ฮู้ว่าแกงหน่อไม้นะ บ่ได้คือเอิ้นเพิ่นมากินข้าว มามามา เนาะออกมาแล้ว แกงหน่อไม้แซ่บๆมื้อนี้ใส่เห็ดหูหนูนำใส่เห็ดหอมเนี่ย มาลูกโดดเอา โดนๆกินทีหนึ่งหน่อไม้แซ่บพี่น้องคนเลย ที่ว่าเมียว่าทันฮู้
กินแต่มันทำอะไร
อาจจะไฟเมียแกงหน่อไม้เมียบ่บ่บ่แกงหน่อไม้ <laughs> อาหารโปรดบ่คือบ่ได้บอกเพิ่นพี่น้องเลย จะได้ ใจบ่ นี่ ฮะ มาเรื่องของกันทุกคน
แบบหน้ามันเปื่อย
กับแกงหน่อไม้ เซอร์ไพรส์เมียเอาเนี่ยแซ่บๆพี่น้องมา เจอกันฝากติดตามไปด้วยพี่น้องด้วยกดไลค์กดกำลังใจนะ บายพี่น้องกินเขา